เสียมาเก็ตมุกหนูเลยอะ หนูเข้ามาทำงานอะหนูมาหาเพื่อน
อ๋อมันจะบรรยากาศโอเคเยี่ยมมาก
<laughs> ไม่ได้มาหาเงินหนูมาหาเพื่อนหนูรู้สึกว่าแบบอันดับแรกที่หนูคิดเลยนะคะหนูก็คิดว่าเพื่อนคบปะวะเนี่ย
อ่า
แบบมามันก็จะกดดันหน่อยเพราะเขามาฮู้อย่างเลยเนาะแรกๆที่เข้ามานะคะ
อืม
แล้วก็อย่างนั้นวะ เดี๋ยวค่ะนี่เขาเข้าเรื่องหรือยัง
จะเอาหรือยัง
หรือว่ารีแลกซ์อยู่
จะเอายัง
<laughs> เอาเลยบอกค่ะเอาเลยกัน
โอเค ถ้าอ่านจะเข้าประเด็นแล้วนะ โอเคไหม
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องแพรวแนะนำตัว หน่อยสิคะ
ชื่อนางสาววรชยาเครือวันนะคะชื่อเล่นชื่อแพรวค่ะเป็น SC ออนไลน์ของดอนจันค่ะ
ตอนนี้ทำงานมาเป็น SC อยู่กับเฮามากี่ปีเลย
คร่าวๆประมาณ2ค่ะ2 ปี
2 ปี
ค่ะ
เนาะแต่ว่าบ่เคยทำงานที่ปรึกษาการขายที่อื่นมาก่อน
ยังค่ะจบ
เคยทำอะไรมาก่อนนะคะ
เมื่อก่อนเป็นแบบ เด็กเสิร์ฟอะค่ะเด็กเสิร์ฟพาร์ทไทม์ร้านก๋วยเตี๋ยวห้องร้านขนมจีนห้องเนี่ยค่ะ
อ่า เล่าประสบการณ์หรือความรู้สึก ของการเป็นเซลล์หรือเป็นที่ปรึกษาการขายที่บ่มีประสบการณ์มาก่อนเลยเนี่ยพอมาทำแล้วเนี่ย รู้สึกยังไงบ้าง
ตอนแรกก็รู้สึกแบบว่า น่าจะทำมาได้มันก็จะกดดันหน่อยเพราะเราบ่ฮู้อย่างเลยเนาะแรกๆที่เข้ามานะคะ
อืม
มัน อยู่ที่ประสบการณ์นะคะถ้าเราขายไปเรื่อยๆขายไปเรื่อยๆเราก็จะเรียนรู้อะไรอย่างไปเรื่อยๆเนาะค่ะเราอู้กับลูกค้าเยอะขึ้นเยอะขึ้นนี่เนาะค่ะเราก็จะมีประสบการณ์หน้าตรงนี้เนาะมันก็จะทำให้เรามั่นใจในการขายเพิ่มขึ้น
อืมอืมอืม ตอนที่เริ่มขายใหม่ๆเนี่ยขายทุกรุ่น
เนี่ย
ในตอนนั้นเนี่ยเคยขายรถรั้วปะ
ยังค่ะ
บ่เคย
ยังมาเกยเลยครั้งแรกที่หนูขายจะเป็น Space S Auto รถรั้วนี่คือ ที่เปิดประสบการณ์หนูเลยคือจะเป็นคันที่3ขายแคปใส่รั้ว
ขายให้กับลูกค้าที่เพิ่นตักเข้ามาอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
แม่นค่ะช่วงปีแรกๆก็จะได้จากเพจกลาง
โอเค หลังจากปล่อยคันแรกไปเนี่ยยอดจองเริ่มมาอย่าง
เริ่มนะคะ
อืม
เริ่มมาแบบกันสองกันเนี่ยเคยจองน้อยสุดก็ประมาณ2คันเนี่ยค่ะ
อืม
จะมีแบบขึ้นสูงห้อง7-8กัน9กันเนี่ยแล้วก็ drop ลงมา2กันเนี่ยก็มี
ร
มันขอู้งหนู
สึกอย่างไหมตอนนั้นเอ๊ะทำแล้วขายรถได้แค่2กัน
หนูก็มาได้รู้สึกอย่าง
ไม่ได้รู้สึกอย่างเลย
ค่ะ
เปิ้ลก็จะเลี้ยงเขาไปเรื่อยๆอย่างนี้
<laughs> ใช่ก็แบบก็มาได้รู้สึกคำว่ามาได้รู้สึกอย่างของหนูนี่คือแบบเขาก็มาได้แบบเอ้ย
รู้สึกกดดัน
ค่ะจะมาค่อยกดดันตัวเองจะแบบทำแบบรีแลกซ์อะ
โอเคแล้วเราเริ่มมาทำแอดและได้ลูกค้าจากเพจของตัวเองเนี่ยหลังจากเวลาผ่านไปแล้วสักประมาณเท่าไหร่
เกือบปีอยู่นะคะ
เกือบปี
นั่นค่อนข้างนาน
ตอนที่เราเริ่มคิดว่ามันมีผลเนี่ยตอนนั้นน่ะมันมีคนอยู่ในเพจเราประมาณสักเท่าไหร่อะไรอย่างไร
ประมาณ1,000นะคะ
1,000 คน
ค่ะ
พอเริ่มมี1,000 คนปั๊บมันเริ่มดีขึ้น
แม่นค่ะ
แล้วก็เพจมันรันมาได้ประมาณสัก
6 7-8 เดือนค่ะ
ประมาณ 6-8 เดือนแล้วกันเนาะ
ค่ะเหมือนมันจะจับทางได้ตอนคล้ายๆว่าเกือบปีนะคะจับทางได้ว่าส่วนใหญ่ลูกค้าหนูอะจะเป็นรถรั้วหนูอู้กับลูกค้ารายหนึ่งแล้วเขาเป็นหัวหน้าทีมอยากหัวหน้าทีมรถรั้วแล้วก็อู้ไปอู้มาเพื่อก็แนะนำลูกค้ามาให้เฮาอยากมันก็กลายเป็นแบบเฮาได้ลูกค้ากลุ่มรถรั้วอะค่ะเออจากนั้นมาหนูก็ยิงรถรั้วเป็นหลัก
อืม อืม ช่วงที่ขายรถรั้วช่วงแรกๆอ่ะ ฮูแคมเปญมันไหม
มาฮูค่ะ
บอกฮูองค์ประกอบของรถรั้วประกอบด้วยอะไรบ้างบอกฮูเลย
มาฮูอย่างเลย
แล้วใครสอน
ส่วนใหญ่ถามพี่ในทีมเอาค่ะถามแม่เจมส์ถามพี่นกเขา
อ่า
แบบถาม ไฟแนนซ์ตัวเองว่าไฟแนนซ์นี่เงื่อนไขมันเป็นอย่างไรมากได้เท่าใดอะค่ะ
จนถึงปัจจุบันเนี่ยโดยส่วนใหญ่ที่เขาขายมันเริ่มโฟกัสลงไปที่กลุ่มของรถรั้ว
ค่ะ ค่ะ
มากขึ้นเรื่อยๆถูกไหมณปัจจุบันนี้นะ
ค่ะ ใช่
ไอ้อย่างที่มันทำให้มันมาเป็นอย่างนี้อ่ะ
จุดเริ่มต้นเองอะค่ะ
อืม
ก็หนูบอกไปแล้วรอตะกี้อะ
แต่ตอนนี้มันเหมือนกับผลลัพธ์ที่ออกมาของแพรวอะครับ
ค่ะ
เป็นรถรั้วไปเป็นส่วนใหญ่
หนูว่าการบอกต่ออะเวลาที่เราแบบ
ครับ
ส่งมอบรถอะแล้วเราก็ถ่ายรูปลงนั่นนี่แล้วเพื่อนของเพื่อนก็จะเป็นลูกค้าของหนูอะมันจะเป็นเพื่อนของเพื่อนกันแล้วมาซื้อมาซื้ออะ
อ่า
จะเป็นประมาณนั้นเลย
คือหมายถึงว่าเขาก็จะ ไปบอกต่อกันแล้วก็
แม่นหนูมีสติกเกอร์
หนูมีสติกเกอร์
ใช่
สติกเกอร์นี่ทำให้หนูขายรถได้อย่างนั้นเหรอ
ใช่หนูคิดว่าแบบนั้น
คนอื่นเขาก็ทำได้ แล้วคิดว่าโปรโมชั่นของเราอ่ะก็บ่ได้แตกต่างหรืออาจจะบดีเท่ากับเซลล์บางที่ด้วยก็ได้จริงไหม
อ่า ค่ะ
แล้วไอ้หยังอ่ะที่ทำให้ลูกค้ามาตัดสินใจว่าอ่ะจะมาซื้อที่แพรวแล้วกัน
หนูเคยถามลูกค้านะลูกค้าบอกว่า
ครับ
อู้ง่าย
ดูง่าย
แบบประมาณว่า ทำไมพูดอย่างให้มันง่ายขนาดนี้อย่าแบบดูมาได้ยุ่งยากค่ะลูกค้าก็แบบประมาณว่าเคยอู้กับเซลล์คนนี้มาก่อนเนอร์นั่นนี่อ่ะแต่บางทีเปิ้นก็ว่าเออเปิ้นมาค่อยตอบเฮาตะใดอ่ะ
อืม
แต่ถ้าเฮาอะค่ะจะตอบเปิ้นแล้วก็จะแก้ปัญหาให้เปิ้นอ่ะ
โอเค
ตื่นมาเฮาก็จะเช็คโทรศัพท์เนาะว่าลูกค้าเปิ้นตักมาก่อนนั่นนี่ก่อนอะค่ะแล้วเฮาก็จะตอบละไว้เลยอะ
เออ การอยู่บนโลกออนไลน์เนี่ยจะมีลูกค้าที่ปฏิเสธเรา
เออมีเยอะค่ะ
เยอะ รู้สึกยังไง
แรกๆก็รู้สึกแบบอันถ้าลูกค้าที่อู้กับเฮาแล้วมาจองนะคะเออก็จะรู้สึกเฟลแต่ต่อไปเฮาแข็งแกร่งละเฮาก็บ่ได้รู้สึกหยังเฮาก็แค่คิดว่าเปิ้นมาซื้อที่เฮาแสดงว่ามันมีบุญต้องกันอ่ะ
อืม เวลาน้องเจอปัญหาหรืออุปสรรคในชีวิตหรือการทำงานเนี่ยเขาจะบอกตัวเขาเองว่าอย่างไร
ค่ะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ
อืม
ทำไปเลยอยากทำอย่างก็ทำเลยเดี๋ยวมันก็ตึงผ่านไปค่ะ
อืม ที่เขาทำหมู่ไอ้ทำ TikTok หรือผมเห็นบางทีเนาะทำ TikTok หรือยิง ad บน Facebook เนี่ยประเภทเนี้ยคอนเทนต์หมู่นี้นี่ณปัจจุบันนะ
ค่ะ
ทำเองไหม
ทำเอง
แล้วคิดคอนเทนต์ยังไงครับ
หนูก็เลื่อน TikTok ดูแล้วก็ปรับของคนอื่นมาใช้กับของเราเนี่ยค่ะ
Copy
แม่นก็แบบบางทีสมมติว่าเขาไปเห็นอุ้ยไอเดียนี่เจ๋งดีนะคะเขาก็ลองเอามาปรับทำเป็นของเราแอะที่เกี่ยวกับขายรถเนี่ยค่ะแต่บางเรื่องก็มาเกี่ยวกับขายรถนะ
อืม อ่า มีเป้าหมายไหมครับสำหรับตัวเขาเอง
ถ้าทำได้อีนะหนูก็อยากปล่อยเดือนละ9 คัน
อือฮึ
จองเดือนละ10 คันอัพอยาก
อืมทำได้ไหม
ได้บ้างไม่ได้บ้างค่ะ
สำหรับ SC ใหม่ เขาอยากจะฝากอย่างเขาครับ
อยากจะฝากว่าทำไปเลยไม่ต้องกลัว ผิดถูกก็ทำไปเลยมันต้องกลัวมันต้องว่าเอ้ยขายรถยากจังเลยแบบท้อแท้อย่างเงี้ยค่ะมันต้องท้อทำไปก่อน ทำไปเลยมาฮู้อย่างให้ถามถามคนอื่นถามแล้วจดจดแล้วจำ ค่ะประมาณนี้
โอเคได้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
น้องแพรว